โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่รายการ TheDifferentCastGaming นะผมอยู่ผมอาร์มนะ และเกมที่คุณกำลังรับชมนะก็คือ Penumbra Requiem Part ที่สองแล้วนะครับนะฮะ จากที่เราได้ทำการเอ่อเล่นบอกว่าจะทำแค่เล่นๆนะผม เราได้ทำจริงๆจังๆไปแล้วนะฮะคุยคุยอะไรวะ มาครับ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอเค โอเคครับ ไม่มีอะไรอ๋อ นี่นี่นี่เข้าใจละ เราต้องเรียงอย่างนี้ใช่ไหม นี่ก็เป็นการ first play นะผม ไม่เคยได้ไม่ได้แตะมาก่อนเลยนะครับ อุ้ยวะ เฮ้ย ไม่ได้ต้องเดินไปใกล้ๆกว่านี้ ช่วงนี้มันน่าจะเป็นสุญญากาศอุ้ย อุ้ย ได้อยู่ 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 เอ้ย <laughs> ตกมานะครับ ก็ ไม่ได้มีคนขออะไรมาหรอกครับ คือใจหนึ่งก็อยากเล่นอยู่แล้วด้วยแหละประเด็น อีอี เฮ้ย ขึ้นไป เอาขึ้นไปดิ ขึ้นไป เอาชิบหายเอือ พลิก พลิก โอเคมาประมาณนึง ไปดิ ไป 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 เย่โอ้โห เราจะ เอ้ย เราจะมาดูกันนะว่าเราจะเจออะไรหลอนๆหรือเปล่านะคลัช อุ้ย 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 อะไรวะ
Infection, Philip, didn't drive me insane as it did you. Oh, yes, I know about Clarence.
อะไรวะเนี่ย
I bonded with a turngate on a different plane. It has its advantages. I know about you, about the universe, about God. But you know what else I know? I know what you did.
อะไรก็ไม่รู้นะ เราอย่าไปสนใจ
I know you revealed the location of this facility.
ผมจะทำการเงียบนะ ถ้าเกิดมัน พลาดนะผมผมแปลไม่เป็นคนที่แปลไม่ค่อยเก่ง อะไรวะ อุ้ย อะไรของแม่งวะ โอ้เจ็บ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  เพื่ออะไรวะ แล้วมันไม่มีโค้งไม่มีเคลี้ยงอะไรเลย เลือกซองแล้วนะ มันเหมือนให้เราไปทำการระเบิดอะไรสักอย่างนะผม จังหวะนี้ก็รอ loading ไปนะ เธอหน้าจอค้างอย่าไปไม่ต้องตกใจนะผม มันเป็นระบบของแม่งหรือเปล่าวะ อืม ชอบอีกแล้วตัวเธอ ตัวเธอ วอกกี้ทอกกี้ วอล์ก วอล์ก คุยไม่ได้ ไป ยูฮู มันแบบโยนยงโยนไม่ได้เลยอะ ยังไงอะ กูไม่เห็นมันจะอะไรมันจะเกิดขึ้นเลย อุ้ยชิบหาย อู้ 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 เจ็บ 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 ปรับเป็นสามดิ ยังไงอะ โอเค ไป กระโดดไปอีก กระโดดไปอีก ยังไงวะ นั่นแหละ ความคิดอีกแล้วนะคลัช เราต้องใช้ความคิดอีกแล้วนะคลัช เราหาคำตอบได้เองอะ แล้วตรงนี้มันจะเป็นบาเรียเพื่อที่จะให้เรา กันสิ่งของตกลงไปปะวะ อ๋อ อันนี้ ก็จะเป็นตัวกดข้างล่างด้วยนะคลัช กูจะทำไงวะเนี่ย อ๋อ นี่นี่นี่ผมเห็นละ เออ ใช่อย่างที่ผมคิดนะ อ๋อ เหี้ยไม่ใช่ เอ้ย หรือแรงมันต้องดีด ลง ส่ง อ้าว อ๋อ เชี่ยหมดละ อ๋อ มาละ มาละ ต้องยิงให้มัน เออ นี่ไง มันลงข้างล่าง เพื่อแรงดีดจะได้ลง โอ้โห ทำไมสมองเรามันสุดยอดขนาดนี้ ไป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  ลงไม่ได้ อ๋อ เนี่ย อย่างที่ผมคิดเป๊ะเลย นะครับ ไม่ใช่ เราต้องเอาขึ้นแบบนี้ดิ เออ ให้แรงดีดมันส่งขึ้นไป เอามาหนึ่งมาหนึ่งเยอะ นี่วะ อ๋อนี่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  ใช่ปะ อ๋อ ใช่ด้วยเว้ย เฮ้ย ประตูเปิด ไปดิ เฮ้ย เฮ้ย มีห้องอะไรไม่รู้ เปิดไปเจออะไรปะวะ ไม่เจอนะคลัช
In the event of massive infection, shelter and archaic personnel are encouraged not to trust anyone
ข้างบน ลากตู้ มา ลากเข้า ของ
but the elevated caste.
จะติดหัว เก็บไปแล้วนะคลัช เราก็ทำการเก็บแล้ว
Keys persisting in the environment, one.
วัน อะไรวะวัน อย่ารู้ว่ามึง นะตอนนี้ก็เราต้องหาของในใต้เกะเอ้ยไม่ใช่ใต้เกะภายในลิ้นชักไปก่อนนะครับเผื่อมีของ มี เป็นนี่ไงมียา เก็บ อยากเจอพวกผีบ้างอะไรบ้างทำไมไม่เดี๋ยวนี้ไม่เจอเลยวะ ไหนภาคที่แล้วเจอหมานะไอ้ฮาโลวีนนะผมเจอหมาเจอ ด็อกนะครับเอ้ย อะไรอ่ะ สแต็ก อะไรวะเนี่ย มันต้องไว้ทำอะไรสักอย่างตอนใกล้จบแน่นอนนะครับ
In the event of massive infection, shelter and archaic personnel are encouraged not to trust anyone but Doctor Eminus.
ไป ไม่น่าใช่แล้วนะ อย่างนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวสักเท่าไหร่ เอานึงนะ อืมยังไงวะเนี่ย อ๋อผมรู้ละ เอาไอ้นี่ถ่วงให้น้ำหนักมันลงวะ เออประเด็นคือกูจะกลับยังไงนั่นแหละประเด็น ประตูจะไปไงต่อล่ะ ใช้ความคิดอีกแล้วตัวเธอไอ้นี่ไงเออใช้นี่พลาดใช้นี่พลาด ไม่น่าจะใช่ อ้าวไอ้เหี้ย เฮ้ย อะไรวะ นะเขาเข้าเรื่อง option กันนะว่าปรับ sound โอเค เฮ้ยอะไรของพวกมึงอีกเนี่ย โอมาไม่ได้ด้วย เราเลื่อนเก็บที่เดิมอ่ะอืดจัดให้มันเป็นระเบียบจัดให้มันเป็นระเบียบจัดไม่ได้ นักคลัชอุ้ยติดอะไรของแม่งวะ ไม่มีอะไรแล้วนะผม ตัวเทปนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วเหมือนกัน จะกลับยังไงวะเนี่ย โดดเลยไหมดูก่อนข้างบนนี้เผื่อมีอะไรแปลกๆผิดปกติ ปิดประตู ปิดประ ปิดประตู ไปกันเลยนะคลัช มันไม่น่าจะมีอะไรแล้ววะลงเลย จับไปตัวเนี้ยเราดันขึ้นสับสวิตช์ โอเค ไปกันต่อเลย เอ้ยนี่ไง อ่ะ อ่ะ อ้าว มันไม่ขึ้นให้กูอ่ะ อุ้ย กระเด็น เฮ้ย มันมีตัวนี้มันแสดงว่า มันไม่ขึ้นให้กูวะ หนึ่ง สแตง หนึ่งนะ มันไม่ขึ้นให้ เราก็ต้องลงใช่ไหม ตัวสลิงข้างบนมันค้าง ต้องใช้นี่วะ รู้แล้ว ผมรู้แล้ว จริงๆอ่ะ เราทำตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ยิง ลงมาก่อน เออ เออ หยิบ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 ขวดหยิบขวดหยิบขวด มาแล้ว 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 จังหวะตอนที่มันมารับเราเนี่ยแหละคลัช มันยิง พาเราขึ้นไปข้างบน ในความคิดผมนะ น่าจะอย่างนั้น ไม่ใช่ อ๋อ เราต้องยิงโดนข้างบน เออ นี่ อะไรไม่ต้องสีฟ้าครับ ถ้าเกิดขวดมันกระแทกมากๆ มันระเบิดตึ้ม ใช่ อันนี้ชัวร์ นั่นเป็นไง โอ้ ระดับไหนแล้วเธอ นี่มันมีทางข้างบนให้เราไปด้วย ทางนี้เป็นทางสลิง สลิง สลิงเกอร์ สเลอร์จริง อ๋อเนี่ย เราปีนท่อไปนะคลัช แล้วก็ นั่นจริงด้วย ดูกดมั่ว ว่ากูเริ่มเจอแล้วว่ะ ว่าน่าจะเจอนะ จะเจอได้แล้วนะผีอ่ะ เฮ้ย อ้าว ต้องต่อกันไปอีกอ่ะ เด้ ต่อไปอีกก็ไป อ๋อ นี่นี่มีลิ้นชัก อ๋อ โอเค get แล้วคลัช ผม get แล้วนะคลัช หนึ่ง ทำตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหม ให้ได้รัศมีอ่ะ ให้ ให้ ให้มัน ให้มันได้รัศมีนะคลัช สัตว์ได้รัศมีดิ เออ อย่างเงี้ยล่ะ ไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะ เออ นี่ไง เฮ้ย โห ยา ยา มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะคลัช <coughs> ถ้าไม่มี <coughs> ถ้าเกิดไม่มียานะ มันก็จะแบบ ไม่มี medicine นะ เย็บ ถูกด้วย โอ้ my god กูก็ต้องพึ่งมึงละ อุ๊ย กูว่า กูต้องพึ่งแล้ววะ กูจะทำยังไงดี อ๋อ มันมีอันข้างล่างตรงโน้นอยู่นะ เราก็ต้อง มันก็ไม่บอกตั้งแต่กูตั้งแต่ทีแรก ไอ้สลัดผักเอ้ย หนึ่ง ลง แบบส้นตีน นี่ อ่ะ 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 เอาอ๋อ มันตก เฮ้ย กูจำได้มัน มันตกอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ มันหายไปไหนแล้ว โอ้ my god อุ๊ย อู้ โอ้ย ผมขอ ผมขอตัดไปช่วงที่เราถึงตรงเมื่อกี้เลยนะ โอเคครับ เราก็มา เราก็มาต่อจากเมื่อกี้กันเลยนะครับ อ้าว เฮ้ย โอ้โห ล้มทั้งยืน ล้มทั้งยืน เจ็บเลยนะ ล้มทั้งยืนเนี่ย เจ็บจุงเบยอะ อะไรอย่างเงี้ย เธอ อุ้ย เอ้า อุตส่าห์ขึ้นมาได้แล้ว ปะโถเอ้ย ขอตัด เอาเฮ้ย คอมค้าง ชิบหาย เอามาด้วยดิ เอาเวน เวน คอมค้างนะ ต้องขออภัยนะที่แลบเมื่อกี้นะ ตอนนี้ผมจะไม่เฟลแล้ว คอยดูได้เลย ผมจะไม่เฟลแล้ว ถ้าผมเฟลนะ ไม่ต้องเรียก TheDifferentCastGaming เลยนะผม พวกกูเฟลแน่เลยวะ ไป เยส ไม่เฟลเว้ย เงี้ยล่ะ ดับไหนแล้วเราอะ โห จิบจิบ จิบจิบ <laughs> ยังงงอยู่เลยตอนแรก เออ งั้นแหละ ดึงออกมา ดึงออกมาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะตัวเอง ดึงออกมา ดึงออก ดึงออกมา ยูฮู วูฮู ออกมาดิ อืม อืม โอเค คลัช เราก็ได้ทำการขึ้นมา
Most people unquestioningly pursue what society tells them to pursue.
อะไรวะ ผู้คนจำนวน
A mindless herd.
เฮ้ย
But then there are those that think for themselves.
อย่าบิ้ว อย่าบิ้ว
Only these stubbornly logical minds could join the elevated caste.
ทางอย่างงี้ด้วยอย่าบิ้ว
I questioned everything I thought I knew and felt prepared. But what use is
เอาละนะครับ ก็มา <laughs> ต่อจากเมื่อกี้เลยนะ ไปเปิดไฟมานะผม ที่เสี่ยวแม่งมีอะไรโผล่มาข้างๆนี่วะเอ้ย ไม่ ไม่ ไม่มี Over Two ภาคแรกกูว่าหลอนละ เจอภาคนี้ไปอีก ชิบหาย ชิบหายหมดอะเฮ้ย อ๋อ กระโดดจับ กระโดดจับ กระ กระ กระโดดจับ ขึ้นไปได้แล้ว เธอ เฮ้ย เราต้องดูจาก เฮ้ย ตกใจ ตกใจสะเก็ดไฟนะคลัช ต้องขึ้นไปบนนี้ใช่ไหม เฮ้ย เอา เฮ้ย เอา คือเมื่อกี้ภาพมันดับนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าทางนู้นดับ ทางตอนอัดอัดดับเปล่า แต่ของผมมันดับ โดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไป ไอ้สัตว์ก็ไม่ก่อนทิ้งไว้ ทิ้งดิ ทิ้งไงวะ ต้องทำการทิ้งไว้นะผมว่าเพื่อแสดงว่าเราเคยเป็นคนมาที่นี่นะ ถุย โอ้ย ขึ้นไป ตัวละครชื่ออะไรวะ เล่นพีนัมนัมมาโอเวอร์ทูแล้วจำชื่อไม่ได้ กับนักคลัช เฮ้ย อะไรยังแม่งวะท่อแม่งเยอะ ก็ตกทีนี้แบบจุกเลยอะ นี่ทางมันต้องแบบ อีเออ กูบอกแล้วว่าจุก บอกแล้วว่าจุก โอ้โห รับใหม่แต่ต้น หมายกอด โอเค กระโดด กระโดด โอ้โห มันไม่มีแรงกระโดดเลยวะ เอ้ย เอ้ย มาแล้ว เร็ว เร็ว กระโดดขึ้น อื้อหือ นึกว่าจะไม่ทันแล้วนะครับ เฮ้ย มันแบบว่ายากอะไรเช่นนี้นะ ทางไปแบบสุดยอด มันยากมากเลย มันยากมากเลยอะ ขึ้นไป ขึ้นไปนะ ขึ้นไปเรื่อยๆ พ่อ มารับพ่อเลยเร็วๆ เมื่อกี้มันไม่น่าโดดพลาดเลย รีบตรง พอมันหยุดปุ๊บ เรากระโดดเนี่ยมันไม่หยุดอ่ะโอ้โห กูจะกระโดดเอ้า เออแม่งจริงว่ะอ๋อคือละคือละ เฮ้ยนี่เราต้องทำการวิ่งชาร์จนะครับผม สามสองหนึ่งเฮ้ยจ่อเป็นไง ระดับไหนแล้ว การวิ่งอ้าวเฮ้ย มึงรอก่อนดิ งั้นผมจะรอให้มันหยุดก่อนนะแล้วค่อยกระโดดนะ พลาดกับมึงสองรอบแล้วนะ บี้อะไรของมันวะ กระโดดอื้ออื้อหือเกือบตก พอแล้วผมเป็นคนกระโดด fail นะผม ตั้งแต่ตั้งแต่แซกซีโร่แล้วการกระโดด fail เนี่ย ใช่ไหมพวกพวก นี่ ต้องทำนะเผื่อมีคนอยากอยากมาล่าท้าผีนะครับเราก็ต้องทำไว้เออเนี่ยตรงนี้นะต้องขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้เป็น step โอ้ยจะ fail ไหมเนี่ยรอบนี้ห้าม fail แล้วเว้ย เธอรอบนี้ผม fail นะผมก็ไม่มีอะไรจะให้นะผมเดี๋ยวจะดูมันมันหยุดปุ๊บ แต่ตัวนี้มันยังไม่หยุดพอจังหวะนี้แหละเนี่ยเอือ โอ้โหทำไมกูกระโดด พลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกวะ กูกระโดดแล้วชอบเลยอ่ะเอ้ย เอาใหม่ใหม่ใหม่ สามสองหนึ่งเฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้าเธอเป็นปีศาจนะแม่คงแบบรอนานแล้วอะรอจนรากงอก เฮ้ย กระโดดยากเลยเช่นนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เฮ้ยเนี่ยเนี่ย เจอแล้วอ๋อเฮียกูกระโดดลง กระโดดขึ้นไปเออนั่นแหละได้อยู่ อ้าวทำไมมึงไม่หลอกวะ ผมไว้ผมตัดไปตอนข้างบนเนี่ย part นี้แม่งตัดบ่อยชิบหายเลยนะ มามามาตอนนี้ผมไม่ fail แน่นอน กูจะ fail ไหมวะปากบอกไม่ fail แม่งกระโดดเลยตลอด โอ้ยกระตุกกระตุก เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ fail เว้ยโอ้โหยืนบนอากาศเลยเป็นไงเอ้ย เฮ้ย โอ้โหตกใจหมดนึกว่า ใครมันนั่งเอ้ามันหายไปไหนลูกนึงวะ ชิบหายแล้ว someone I need unlock เอ้า ไอ ไอสลัดแล้วกูที่กูกระโดดขึ้นมาตั้งแต่แรกอ่ะ อ้าว ไอไอชิ้นส่วนนี้มันอยู่ตั้งแต่ตรงโน้นโอ้โห my god งั้นผมขอตัดไปเอาเลยนะ โอเคนะผมก็ได้ทำการไปเอา เอ่อชิ้นส่วนนั้นมาแล้วนะที่เราเก็บตอนแรกเราลืมนะครับผม เราก็ได้ไปเอามากันมาแล้วนะว่ามันน่าจะเป็นที่เปิดทางนั่นแหละ โอ้ ภาระตุยกำกำเลย นี่ชัวร์ เอ้า อะไรวะ นี่ เอ้า ไม่ใช่เหรอวะ เอ้า อะไรของมันวะเนี่ย กูงงอะ I'm not sure there's someone collector item One need unlock like some not กูใช้ยังไง กูใช้เป็นไหม Someone of small collector โอ้โห เขาไม่หายแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ งั้น โอ้ย ต้องไปหาอีกแล้ว พระเจ้าโจ๊ก ไอ้ไฟไฟนี่มันมีไว้ทำอะไรวะแม่ง <laughs> ตายเลย โอ้โห กรรม เฮ้ยทำไมทางมันยากเย็นอะไรเนี่ย โอเคครับ งั้นผมไว้ ไว้มาต่อกัน part หน้านะ ขอไปนอนคิดแป๊บนึงว่ามันต้องผ่านยังไงนะผม part สาม เราจะมาหาทางออกไปด้วยกันนะผม See you again yesterday เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ